คลิปนี้นกจะมาสาธิตวิธีการแยกหน่อยิมโนคาไลเซียม พร้อมทั้งวิธีการดูว่า หน่อขนาดไหน ที่เราสมควรที่จะเด็ดไปชำขนาดไหนที่เราควรที่จะเลี้ยงไว้บนต้นก่อน นอกจากวิธีการเพาะเมล็ดแล้วนะคะสำหรับยิมโนคาไลเซียมยังนิยมขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายนะคะ แล้ว ไม้ของเราเนี่ยสามารถโตแล้วให้ดอกได้เร็วด้วย สำหรับยิมโนต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่ให้ดอกสีหวานสวยมากๆเลยนะคะ เป็นอีกต้นหนึ่งที่เป็นต้นโปรดในบ้านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้หน่อเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องแยกขยายพันธุ์ไว้นะคะ เพื่อนหลายๆท่านได้สอบถามนกมาว่า จะมีวิธีการทำยังไงให้หน่อของยิมโนเนี่ยดกๆนะคะ จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับ โคลนของเขาและก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นั้นๆด้วยนะคะ ถ้าสายพันธุ์ของต้นแม่นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่ให้หน่อเยอะแบบนี้ ลูกก็จะให้หน่อเยอะแบบนี้เหมือนกันค่ะ หน่อที่ เราสมควรหรือว่า เหมาะที่จะเด็ด มาชำเนี่ยมาขยายเนี่ยควรจะเป็นหน่อที่มีขนาดเซนครึ่งขึ้นไปนะคะเพื่อนๆถามว่าเล็กกว่านี้ได้ไหมก็ได้ แต่ว่าก็จะเสี่ยงนะคะ ต่อรากที่จะงอกช้านั่นเอง หน่อที่สมบูรณ์ควรจะเป็นหน่อที่เซนครึ่งขึ้นไปนะคะ อันนี้หน่อด้านบนเนี่ยยังเล็กอยู่ก็ควรที่จะเลี้ยงไว้กับลำต้นก่อนค่ะ หน่อที่มีขนาดโต เวลาที่เราชำเนี่ยจะมีโอกาสที่จะ รอดมากกว่านะคะ ในขณะเดียวกันหน่อที่มีขนาดเล็กแบบนี้ อาจจะทำให้เขาฝ่อก่อนที่รากจะงอกออกมาค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ไม่ต้องวัดแบบนกก็ได้นะคะ สามารถกะเอาด้วยสายตาได้ แต่ว่าสำหรับ เพื่อนๆที่กำลังเริ่มต้นนะคะ หัดที่จะทำเนี่ย ก็ ลองทำตามวิธีนกดูนะคะ การเด็ดหน่อก็ควรที่จะ ใช้อะไรรองหรือว่าใส่ถุงมือ เพราะว่ายิมโนคาไลเซียมเนี่ยก็มีหนามตามมือได้เหมือนกัน ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเด็ดหน่อสดๆแบบนี้นะคะ ก็ควรที่จะหาผ้ารองหรือว่ากระดาษทิชชู่แบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นกระดาษสมุดก็ได้นะคะ แต่เพื่อนๆหลายๆคนชำนาญแล้วก็ สามารถใช้มือเด็ดได้เลยค่ะ หน่อที่สมบูรณ์ จะเป็นหน่อที่อวบๆนะคะ เขาเรียกว่าโคนหน่ออวบๆโคนหน่อจะเต่งๆนะคะ ไม่หุบไม่เว้าลงไป แบบนี้โอกาสที่ ชำแล้วรากงอกออกมาเร็วเนี่ยจะมีเยอะค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหน่อที่ฟีบเนี่ยจะไม่สามารถที่จะรอดได้นะคะ แต่ถ้าเราจะเลือกได้เนี่ยเราควรเลือกหน่อที่มี ตรงโคนหน่อตึงๆนะคะ เต่งๆ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยชำมาก่อนนะคะ อันนี้ นกพอที่จะรู้แล้วว่าการจับแบบไหนไม่ให้หนามตำมือก็ใช้มือเปล่าจับได้ค่ะ แต่เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มที่จะจับกระบองเพชรนะคะ แบบใกล้ชิดแบบนี้ควรที่จะหาอะไรมาลอง อันนี้เห็นไหมคะว่ารากของเขาเนี่ยงอกออกมาแล้วนะคะ บางหน่อที่เขาอยู่ใกล้ชิดกับ ดินข้างล่างนะคะ บางทีรากเนี่ยก็จะหยั่งออกมาหาดิน แบบที่รากงอกออกมาแล้วบางส่วนเนี่ยก็จะง่ายนะคะ ไม่ต้องรอรากนะคะ โอกาสรอดเนี่ยมีเยอะค่ะ ได้หลายหน่อเลยค่ะวันนี้ ต้นที่เติบโตจากการชำหน่อนะคะ ก็จะใช้เวลาไม่นานในการให้ดอก สักปีหนึ่งเนี่ยก็สามารถได้ดอกได้แล้วนะคะ คือให้ดอก เหมือนกับต้นแม่เลยค่ะ จะไม่ผิดเพี้ยนกันเลยนะคะ แต่ถ้าเราขยายพันธุ์โดยการผสมกับสีอื่นๆ หรือว่าผสมเกสรนะคะ โอกาสที่จะได้สีดอกแบบต้นแม่เนี่ยก็จะยากมากๆ นอกเสียจากว่าต้นที่เป็นคู่ผสมเนี่ยมีสีเดียวกัน หน่อที่โดนดินฝังอยู่เกิดอยู่ด้านล่างนะคะ ก็จะมีสีเขียวอ่อนแบบนี้เพราะว่าเขาไม่โดนแสงนั่นเอง เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ถ้าเจอสภาพแวดล้อมข้างนอกก็จะสีเขียวเข้ม เด็ดหน่อแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้สำหรับหน่อที่ยังเล็กๆ เราก็เหลือไว้บนต้นให้ต้นแม่เลี้ยงไปก่อนค่ะ ได้เยอะเลยทีเดียวค่ะวันนี้ สำหรับยิมโนต้นนี้นะคะ ไม่ใช่ยิมโนด่าง แต่ว่าสิ่งที่ นกอยากจะเก็บไว้ก็คือ ต้นแม่เขาเนี่ยให้ดอกที่สีสวยมากๆ เพราะฉะนั้นก็จะขยายพันธุ์
เวลาเดินให้ลูกนะมัน
ให้ได้ต้นที่มีเยอะๆ แล้วก็เวลาที่บานนะคะ ก็จะสวยด้วย
ปีหน้าน่าจะ
หน่อลูกที่เรานำไปขยาย
ช่วย
โอกาสที่ให้ดอกสีชมพูเนี่ยแน่นอนทีเดียวนะคะ
เดินให้ทัน
เพราะว่าเราเด็ดเขามาจากต้นแม่ที่ให้ดอกสีชมพู อันนี้ลักษณะ หน่อที่สมบูรณ์ก็จะมีโคนหน่อที่ตึงๆอวบๆค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นหน่อที่มีรากโผล่ออกมาแล้วนะคะ ยิ่งดีเลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องรอ เหมือนกับเวลาชำลงไปในดินเนี่ยรากเขาจะดูดซึมสารอาหารขึ้นไปทันทีเลยค่ะ โตเร็วนะคะสำหรับหน่อเมื่อกี้ ส่วนหน่อนี้นะคะ เป็นหน่อที่สมบูรณ์ เพราะว่ามีเขาเรียกว่า หน่อนะคะ โคลนหน่อที่อวบแล้วก็ เต่งตึงค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าหน่อลักษณะที่เว้าๆหรือว่าฟีบๆแห้งๆนะคะ ก็จะทำให้การที่จะทำให้รากเขาออกมาเนี่ย ยากนะคะ ถ้าแบบนี้นะคะไม่เกิน 3 อาทิตย์ 20 วันนะคะ รากเขาเนี่ยก็จะเริ่มงอกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน่อเล็กๆที่ยังเก็บไว้ในต้นแม่เพื่อให้แม่ของเขาเนี่ยเลี้ยงไปก่อนนะคะ นี่นะคะ หน่อที่นกเหลือไว้นี้ อีกสักประมาณ 3-4 เดือน ก็สามารถที่จะเด็ดมาขยายพันธุ์ได้อีกนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการแยกหน่อง่ายๆ พร้อมทั้งเคล็ดลับในการเลือกหน่อที่จะนำมาแยกหรือว่าขยายพันธุ์ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ